สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาก็สิมากินข้าวเที่ยงตอนพักงานเนาะจ้า มื้อนี้ก็พกข้าวมาแต่บ้าน ก็มีปิ้งหมูกับทอดไข่ใส่มดแดงจ้า ก็สิมากินข้าวนำกันเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง ข้าวเหนียวก็พกมาจ้า มื้อนี้ก็ประหยัดแหน่จ้า บ่ได้ซื้อหยัง เอาข้าวมาแต่บ้านจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกัน มีทอดไข่ใส่มดแดง แล้วก็ปิ้งหมู บ่ต้องใส่จานดอกจ้า เพราะว่าประหยัดน้ำล้างจานจ้า มาจ้า มากินนำกันเด้อจ้า เป็นตาแซ่บ อากาศหนาวๆ ยังบ่เซาหนาวเด้อจ้า อยู่นครพนมก็ยังหนาวอยู่คือเก่าจ้า กินเป็นตาแซ่บจ้า หิวข้าวนำ ก็บ่ค่อยเว้าหลายเด้อจ้า เพราะว่าบ่มีหยังสิเว้าจ้า ก็กินไปเรื่อยๆ จ้า เนื้อหมูก็ตั้งแต่เช้าก็สิหยาบแหน่จักหน่อยเด้อจ้า สงสัยมันหนาวแฮง ข้าวเหนียวกับไข่ ทอดไข่ใส่มดแดงจ้ะ แซ่บๆ จ้ะ เพื่อสิได้ซื้อถุงละ 50 บาท มาทอดใส่ ก็ต้องจองไว้เด้อจ้ะ ไข่มดแดง ของแซ่บเนาะจ้ะ ก็บ่ค่อยอยากมีปานใด อันนี้ก็น้องแฟนเพิ่นไปหาจ้ะ ได้มาก็เอามาทอดใส่ไข่ มักกินทอดใส่ไข่ แล้วก็คั่วใส่ไข่ เอาไปกินก้อยก็ได้เด้อจ้ะ ก้อยไข่มดแดง อันนี้ก็แซ่บคือกัน แต่อันสาวญานี่มักทอดใส่ไข่มดแดง แซ่บจ้ะ เบิ่งจากหน้าตาการกินแล้ว เวลาหย่ำนะจ๊ะ มันแตกในปาก มันแซ่บๆ จ้ะ จักสิบรรยายจั่งใด ข้าวก็เหนียวๆ เลยจ้ะ ข้าวเย็น อุ่นแล้วอุ่นอีก ถ้าสิถิ่มก็เสียดาย ก็เลยต้องอุ่นแล้วอุ่นอีก ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามช่องสาวญาพากินแซ่บนั่วแหน่เด้อจ้ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวญาเฮ็ดคลิปดีๆ ต่อไปนะจ๊ะ ไผอยากให้เฮ็ดคลิปหยังหรือว่ากินหยังก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อจ้ะ มื้อนี้ก็ขอตัวไปแล้วเด้อจ้า ช่วงเที่ยงกินเสร็จแล้วก็สิท่าเข้างานจ้า จ้า สวัสดีจ้า